Nautical mile นะครับ ก็จะถึงเมืองต้าเหลียนนะครับ ก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินมันก่อน สวยงามอยู่ครับ ทะเลเหลืองนะครับ พระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลเหลือง โอ้ สวยงามมากครับ ไปเรื่อยๆครับ ประคองไปให้ถึง จะถึงสนามบิน เรามองไม่เห็นนะครับ หน้าปัดแล้วก็มองไม่เห็น ฟังเสียงเอา มืดมากครับ มองไม่เห็นอะไรเลย รันเวย์นี้น่าจะปิดนะครับ จริงๆมันต้องมีไฟนะตอนกลางคืนนะ แต่นี่ไฟก็ไม่มีนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็ภาวนาว่าให้มันใช่นี่แหละ ให้มันใช่รันเวย์นี่แหละ เพราะมันมืดมาก โอ้ ครับ ใช่รันเวย์ไหมล่ะ500 ฟีต 500 ไฟเราก็ไม่ค่อยสว่าง 1 ไมล์ 400 300ยังไม่เห็นพื้นครับ พื้นอยู่ไหน รันเวย์อยู่ไหน 200 100 ฟีต โอ้ย ลงแล้วครับ ถึงรันเวย์พอดี นิดเดียว ถึงรันเวย์พอดีนิดเดียว เห็นนะครับเห็นรันเวย์อยู่ เปหน้าเปหลังนิดหน่อย นะครับโอ้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปสำหรับ คลิปนี้ผมก็จะบินเดินทางต่อนะครับหลังจากที่ผมมา landing ที่สวนสาธารณะของกรุงปักกิ่ง มาครั้งก่อนนี่ผมไม่ได้ลงที่สนามบินนะครับผมมาลงที่สวนสาธารณะนี่แหละแล้วก็โดนปรับไป500 บาท เพราะว่าผมเห็นว่ามันสนามบินตอนนั้นมันคับขันนะครับ ผมก็เลยมา landing ที่สวนสาธารณะนี่แหละก็ พักอยู่โรงแรมใกล้ๆนี่ จอดเครื่องทิ้งไว้แถวนี้แหละครับผมก็ไปพักอยู่โรงแรมใกล้ๆก็เดินชมวิวทิวทัศน์แล้วก็วันนี้ผมจะมาเดินทางต่อนะครับ ก็ออกจากที่เดิมครับ ก็จะไปที่ต้าเหลียนนะครับจากปักกิ่งไปต้าเหลียน อันนี้จะเป็น นี่จะเป็น map นะครับอันนี้ก็จะเป็นปักกิ่งตรงด้านนี้เห็นไหมปักกิ่งตรงนี้ครับ ปักกิ่งตรงนี้ก็จะบินเดินทางมาที่ต้าเหลียนตรงนี้นะครับก็ ระยะทางก็จะประมาณบินข้าม ปักกิ่งมาเทียนจินนะครับหรือไม่ก็ปักกิ่งมาตรงนี้เลยครับ อ้าวดับ ครับปักกิ่งก็จะมา ชินเฮียงดาวตรงนี้แหละครับเมืองนี้แล้วก็ จะบินข้ามทะเลมาที่ต้าเหลียนบินข้ามอ่าวตรงนี้น่าจะเป็นอ่าวนะครับ อ่าวทะเลเหลืองอ่าวทะเลเหลืองมาต้าเหลียน ก็ระยะทางประมาณ240 nautical mile ก็เป็นกิโลเมตรก็น่าจะประมาณ400กว่า500กิโลเมตรนะครับ500กิโลเมตรใช้เวลาบินประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนั่นแหละ หลังจากต้าเหลียนแล้วผมก็จะบินเข้าเปียงยางนะครับก็จะบินเข้าเปียงยางเกาหลีเหนือแล้วก็จะบินเข้ากรุงโซลเกาหลีใต้นะครับ จากนั้นก็จะบินเข้าจากเกาหลีใต้ก็จะบินเข้าญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะไปดูภูเขาไฟฟูจินะครับ ก็อันนี้ก็จะเพิ่งกำลังจะเริ่มเดินทางออกจากจีนแล้วนะครับ ก็บินจากสวนสาธารณะก็จะเป็น flight World Tour Cessna 152 World Tour 2020 ก็คือบินด้วยแบบ VFR Flight นะครับก็คือไม่มีเครื่องมือนำร่องใดๆบินด้วยสายตานะครับพักที่ไหนก็จอดที่นั่นนะครับบางทีก็ลงกลางทุ่งนาก็มีไง น้ำมันก็วันนี้ก็เติมเต็มปีกนะครับ แล้วก็ทำ เรามีพาสปอร์ตอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับเราสามารถที่จะเดินทางไปได้โอเคครับ เครื่องผมก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สตาร์ทเครื่องไว้เรียบร้อย เช็คนะครับ Mixture Throttle Carbo Heat โอเคเรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวที่จะ Take off อันนี้จะเป็น short landing นะครับก็ประมาณ flap 10 flap 20นะครับ short landing ก็ผมจะใช้ flap สัก25นะครับโอเคเป็น short landing เปิดครับ โอ้ตกน้ำตกน้ำ มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นน้ำ โอเค เสียงโทรศัพท์เดินทางออกจากกรุงปักกิ่งแล้วนะครับผม กรุงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้นะครับเวเฟอร์โอ้ชื่อนี่น่าอร่อยมากเลยครับ ก็เดินทางออกมาจากกรุงปักกิ่ง เดินทางไปต้าเหลียนนะครับ ซึ่งเป็นเมืองติด nautical mile นะครับก็จากนั้นผมก็จะพาเข้าบินข้ามไปยังเกาหลีเหนือนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาในการบินไปเกาหลีเหนือในครั้งนี้นะครับเพราะว่า เอกสารอะไรผมก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราเป็น World Tour ไม่มีปัญหาไม่มีการเมืองของเราไม่มีการเมืองอยู่แล้วครับก็ สามารถบินเข้าไปได้เป็นผมทำเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวนะครับ เป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็จึงไม่มีปัญหาผมไปลงที่ไหนก็ได้ครับผมบินมาได้ 15-20 นาทีแล้วครับ อยู่ที่เมืองถังซานนะครับตอนนี้นะครับ เข้าสู่เมืองถังซานนะครับ ในเขตของปักกิ่งเทียนจิน ถังซานนะครับตอนนี้ก็จะ บินไปเรื่อยๆครับผม ข้างหน้าเราก็จะเป็นทะเลเหลืองนะครับข้างหน้าต่อไปก็จะเป็นทะเลเหลือง ถังซานก็จะเป็นตรงบริเวณนี้แหละครับตรงบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณถังซานตรงด้านนี้แล้วครับตรงด้านนี้ ถึงตรงนี้แล้วนะครับผม สำหรับเมืองถังซานของเราก็ใกล้แล้วครับ ประมาณ150 nautical mile นะครับ ก็จะถึง ต้าเหลียนนะครับก็จะถึง ต้าเหลียนนะครับมองเห็นวงแหวนอยู่นะครับเห็นนะครับถนนวงแหวนในเมืองต้าเหลียนนี่โอ้สุดยอดเลย วงแหวนนะครับ แล้วก็ใกล้จะเข้าสู่เขตทะเลแล้วครับ แล้วก็บินไปเรื่อยๆนะครับ ไปนี้ก็ประมาณอีกสักเกือบ200 150 160 nautical mile นะครับ บินเข้ามา จากถังซานออกมาก็โหเจอ โอเชียนโคนนะคร ก็บินไปเรื่อยๆครับผม มันเป็นชายทะเลชายฝั่งทะเลแล้วก็อาจจะมี ยังไงล่ะ มีเมฆหมอกเยอะ มีเมฆเยอะ ในส่วน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเมฆเยอะหน่อยช่วงนี้ โอ้ผ่าฝูงเมฆมาเลย ผ่าก้อนเมฆเข้าไปนะครับ ก็ทะเลอยู่ด้านหน้าเราแล้วนะครับ เห็นทะเลอยู่ด้านหน้าเราแล้ว ก็เรามาบินมาถึงสู่ชายทะเลแล้วนะครับ เราก็จะบินเข้าสู่ทะเลน่านทะเลแล้วครับ ทะเลเหลืองนะครับ ขอบทะเลเหลืองแล้วครับ ตอนนี้บินผ่านเมืองชีเฮเชน ชินเฮเชนออกมานะครับ ชีเฮเชน ชีเฮเชนนะครับ ก็เพิ่งบินผ่านออกมาแล้วก็ จาก ถังซานมาชีเฮเชนริมทะเลแล้วก็เราก็จะไปสู่ต้าเหลียนนะครับ ข้ามทะเลนี่ยาวเฉพาะทะเลนี่ก็ยาวประมาณสัก90 nautical mile แล้วนะครับ ทะเลนะ ใช้เวลาบินอยู่ของเราก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ ในการบินข้ามทะเลแห่งนี้ ผมจะใช้ความสูงอยู่ประมาณ 3,000 ฟีตนะครับ สำหรับการบินข้ามทะเล ต้าเหลียนนี่ก็ที่เราจะเดินทางไปนะครับ ก็จะเป็นทางผ่านที่เราจะเดินทางไป เกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข้าเกาหลีต้องผ่านต้าเหลียนนะครับ ผ่านเมืองต้าเหลียนนี่ก่อน เพราะว่ายังไงวันนี้เราก็ไปเกาหลีไม่ทันอยู่แล้ว เพราะนั้นก็จะต้องไป ข้ามทะเลเหลืองไปที่ต้าเหลียนก่อนนะครับ ต้าเหลียนก็เป็น อยู่ที่มณฑลเหลียวหนิงนะครับ เป็นคล้ายๆกับได้รับสมญานามว่าเป็นฮ่องกง เป็นท่าเรือขนาดใหญ่เป็นฮ่องกงอีกแห่งหนึ่งของจีนก็ว่าได้นะครับ สำหรับเมืองต้าเหลียนแห่งนี้นะครับ เป็นศูนย์กลางการค้า การลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่ ประดุจฮ่องกง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนั่นเองครับ สำหรับเมืองต้าเหลียน ครั้งหนึ่งเคยถูกยึดครองจากญี่ปุ่นนะครับ เมืองต้าเหลียนเคยถูกยึดครองมาแล้วจากญี่ปุ่นแล้วก็รัสเซียนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็สมัยญี่ปุ่นยกทัพเข้ามานะครับ เมืองต้าเหลียนก็ ถูกยึดครองโดยญี่ปุ่นแล้วก็รัสเซีย จนถึงศตวรรษที่ 20 ครับข้ามทะเลเหลืองนะครับ เหลืองจริงๆด้านหน้าเราก็ประตูด้านซ้ายมือก็เป็นสีเหลืองนะครับสำหรับทะเลเหลืองเห็นไหมครับ ก็บินออกมาจากขอบชายฝั่งออกมาแล้วนะครับ ทะเลเหลืองก็ 90 nautical mile นะครับบินครับผม ก็เลยใช้เวลานะครับใช้เวลาพอสมควร ตกลงไปนี่ก็ดับเลยนะครับเครื่องเรียบร้อยเลย นะครับก็บินมาเรื่อยๆนะครับจน4 โมงกว่าแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าเราออกจากนู่นก็ประมาณออกจากปักกิ่งก็ประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้ว บ่าย 2 โมงกว่าแล้ว มาถึงนี่ก็จะ 3-4 โมงครับจะ5 โมงแล้วนะครับ เพราะว่า240 nautical mile ก็ต้องใช้บินเวลาประมาณสัก หลายชั่วโมงอยู่นะครับก็ อาจจะ ค่ำไม่แน่อาจจะค่ำกลางทะเลนะครับตอนนี้ อาจจะค่ำกลางทะเลก็ได้ครับ เพราะค่ำกลางทะเลก็จะแย่หน่อยนะครับ ต้องบินไปเรื่อยๆ ตรงชาย เหมือนว่าจะเห็นเกาะนะไม่รู้ว่าเกาะของอะไร ดีใจจังครับ เกาะชายฝั่งแล้ว ก็ไปเรื่อยนะครับ มืดค่ำอยู่กลางทะเลนะครับผม เราก็ต้องไปเรื่อยมาถึงครึ่งทางแล้วครับ สถานการณ์ตัวนี้ก็บีบบังคับแล้วครับ เราต้องไปเรื่อยๆ ก็จะค่ำแล้วตรงปลายสุดท้ายนะผมว่าจะน่าจะเป็นเมืองต้าเหลียนนะ สุดท้ายเลยนะครับ นี่มีเกาะเล็กๆเนี่ยมีเกาะเล็กๆแล้วก็มีตรงสุดท้ายเนี่ยผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็น เมืองต้าเหลียน ก็โอ้โหอีกไกลอยู่นะครับนั่นที่เห็นอย่างนั้นนี่ ไม่ธรรมดานะครับไกลอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องเราจะไปถึงหรือเปล่าแต่น้ำมันถึงแน่นอนครับ น้ำมันถึงแน่นอน ก็มืดเข้ามามืดเข้ามาทุกขณะนะครับ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับสวยมากเลยครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศของ เราก็ใกล้จะถึงเมืองต้าเหลียนอีกประมาณสัก 40 nautical mile นี่แหละครับผมว่านะ ประมาณสัก 40 nautical mile นะครับก็จะถึงเมืองต้าเหลียนนะครับ ก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินกันก่อน สวยงามนะครับ ทะเลเหลืองนะครับ พระอาทิตย์ตกดินที่ทะเลเหลืองโอ้สวยงามมากครับ ก็นะครับก็จะมืดแล้วครับ อยู่ที่ 3,000 ก็พอมองเห็นนิดๆหน่อยๆ 3,500 ฟีต ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลเหลือง เห็นดาวบนท้องฟ้าแล้วระยิบระยับแล้ว ไปเรื่อยๆครับ ประคองไปให้ถึง สนามบิน ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ แต่ว่ามืดครับ ด้านหน้ารันเวย์นี่ยิ่งมืดเลยครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงเมืองต้าเหลียนแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็มาช้าอีกแล้ววันนี้เครื่องเรามันมาช้าครับ เครื่องบินเรามันมาช้า ตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ 3,000 ฟีตนะครับ ถ้าเปิดตรงไฟ cockpit แล้วมันจะมองไม่เห็นข้างหน้านะครับเพราะนั้นผมจึงปิดไฟ cockpit ไว้นะครับ จะไม่เปิด 3,000 ฟีตเดี๋ยวผมยังไม่มีรันเวย์ in sight เลยนะครับ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อน แสงไฟข้างหน้าก็น่าจะเป็นเมืองต้าเหลียนนะครับสัญญาณรันเวย์แล้วครับตรงด้านนี้เห็นนะครับ ดีอยู่ครับวันนี้รันเวย์เปิดตอนกลางคืน ผมบินมาผิดมุมครับบินมาทางด้านขวามือมากเกินไปนะครับ จริงๆรันเวย์มันอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานั่นนะผมกำลัง หันหัวไปแล้วก็ปรับความสูงไว้ที่ประมาณ 2,500 3,000 ฟีตนะครับตอนนี้ แต่ว่าผมเห็น สัญญาณของรันเวย์แล้วครับตอนนี้นะ เพราะว่าเราอยู่ที่ระดับตอนนี้เราอยู่เหนือน้ำทะเลอยู่นะครับ ผมเห็นรันเวย์แล้ว ก็จะ maintain ไว้ได้ประมาณ 2,000 ฟีต เป็นอย่างน้อยไม่เกิน 3,000 นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมา 3,500 แล้ว ผมจะลดระดับลงมาหน่อย เห็นสัญญาณรันเวย์แล้วนะครับ เมืองต้าเหลียนตอนกลางคืนโอ้โหนี่บินแบบหวาดเสียว มากเลยครับ บินกลางคืนถ้าเรามี GPS นะครับ เราต้องมี GPS อันนี้บินแบบ VFR flight นะครับ บินแบบ VFR นะครับ ถ้าเรามี GPS มีอะไรเราก็จะ สะดวกขึ้น แต่ว่าผมพยายามมองดวงดาวนี่แหละครับ ใช้ดวงดาวเป็นหลัก บินด้วยดวงดาวแล้วก็ <laughs> บินด้วยไฟนี่แหละ ไฟของเมืองนี่แหละครับ ใช่รันเวย์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ น่าจะใช่แหละครับไฟอย่างนี้ไม่มีไฟอะไรหรอกนอกจากรันเวย์ รันเวย์เราจะลงนี่ปิดนะครับรันเวย์ปิดนะครับเนี่ย เป็นสังเกตเห็นไฟแดงเราจะต้อง กลับไปลงอีกรันเวย์หนึ่งนะครับปิดนะครับ ต้องไปลงรันเวย์ใกล้ๆแล้ว สนามบินปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะหันหัวไปลงที่รันเวย์ที่ เราเห็นแสงเมื่อกี้นะครับ รันเวย์นี่ปิดนะครับเนี่ยไม่สามารถจะ landing ได้เพราะว่า มันค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหันหัวเครื่องไป turn left ไปนะครับไป landing อีกรันเวย์หนึ่งนะครับ ไปลงจอดอีกรันเวย์หนึ่ง ที่มีแสงไฟสักครู่นะครับ มืด มันเราต้องเสี่ยงแล้วครับงานนี้ เราต้องเสี่ยงแล้วนะครับ งานนี้เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วครับพอดีผมเห็นสัญญาณรันเวย์ขึ้นมาพอดี ต้องเสี่ยงนะครับ Flap down ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ได้แล้วครับ3 ไมล์นะครับ ความสูง1,000 feet เดี๋ยวผมลดระดับความสูงก่อน โอ้นี่ก็มืดอีกแล้วครับงานนี้ 3.6 nautical mile นะครับก็อาจจะเสี่ยงหน่อยเนี่ย งานนี้ แต่ว่ามันผมเห็นสัญญาณรันเวย์ขึ้นมาพอดี ก็ต้องเสี่ยงนะครับ รันเวย์ปิดนะครับเนี่ยเพราะว่าไปอีกสนามบินหนึ่งมันก็ไม่ทันนะครับ มันข้ามแล้วสนามบินนั้นก็ปิดเหมือนกัน สนามบินนั้นก็ปิดเหมือนกัน ยังไงก็ต้องลงแล้วครับงานนี้ ยังไงก็ต้องลง เรามองไม่เห็นนะครับหน้าปัดแล้วก็มองไม่เห็น ฟังเสียงเอา มืดมากครับมองไม่เห็นอะไรเลย รันเวย์นี้น่าจะปิดนะครับจริงๆมันต้องมีไฟนะตอนกลางคืนนะ แต่นี่ไฟก็ไม่มีนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็ภาวนาว่าให้มันใช่นี่แหละให้มันใช่รันเวย์นี่แหละ เพราะมันมืดมาก โอ้ ครับ ใช่รันเวย์ไหมนะ500 ฟีต 500ไฟเราก็ไม่ค่อยสว่าง1 ไมล์ 400 300ยังไม่เห็นพื้นครับ พื้นอยู่ไหน รันเวย์อยู่ไหน200 100 ฟีต โอ้ยลงนะครับถึงรันเวย์พอดี นิดเดียว ถึงรันเวย์พอดีนิดเดียว เห็นนะครับเห็นรันเวย์อยู่ เปหน้าเปหลังนิดหน่อย นะครับโอ้นี่ลงมาได้ไงเนี่ย แล้วบินกลับมาไคฟง มาเมืองนี้ก็มาตอนกลางคืนอีกนะครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆคลานไป ลงจอดตอนกลางคืนนี่ก็ถือว่าเสี่ยงมากเมื่อกี้นะครับมองไม่เห็นเลย ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับที่ติดตามชมคลิป มาถึงเมืองต้าเหลียนตอนกลางคืนนะครับ ออกจากปักกิ่งก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม บินมาประมาณสัก3 ชั่วโมงตรงนี้6 โมงทุ่มหนึ่งพอดี3 ชั่วโมงกว่า ทุ่มหนึ่งพอดี เข้าลิงนอน ตากน้ำค้างอยู่ เมืองนี้ก่อนครับขอบคุณมากครับผม ครับวันนี้คงได้นอนนี่แหละ นอนอยู่ในเครื่องบินนี่แหละวันนี้นะครับ สภาพเครื่องบินเรา มืด